ซึ่งยางในนี้มีทั้งหมด 1,000 เส้น
1,000 เส้น กูว่า250มีกูว่ามี250 100ยังไม่แตกหรอกจริง100ไม่มีทาง
เอ้ยยาง
อ๋อรอ250แล้วทุกคน มันก็ยังไม่ระเบิด ปัง ปัง ได้ยินเสียงปะ ตรงไหน
อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า2 เดือนควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะพวกคุณกำลังอยู่กับผมกับช่อง NICKKU Channel ครับผม แล้วก็วันนี้อันนี้มันเป็นหน้าทุเรียนใช่ป่ะ
ใช่
เราก็อยากจะกินทุเรียนกันระดาเนี่ยเพิ่งปอกทุเรียนเป็นเมื่อ2 วันที่แล้วระดาลองปอกทุเรียนครั้งแรก
แล้วก็ได้แผลมาด้วย
ปอก ได้แผลมาแล้วแต่ปอกสวยมากเลยนะคือแบบปอกแบบเฮ้ยอย่างเอามืออาชีพ
นี่ขึ้นรูปให้ดู
วันนี้แม่ระดาเอามาให้จากจันทบุรีนะฮะแต่แม่ระดาบอกพันก้านยาวนะผมว่าโกหกอันนี้ก้านสั้นมากเลย ก้านยาวมันต้องยาวอันนี้
ไม่ใช่
อ๋อแต่ถ้าสมมติเด็ดอันนี้ออกก็เป็นพันไม่มีก้านนะ
นี่คือพันหมอนทองนะคะทุกคน
เงียบกริบเลย เงียบเลย
ระวังตำมือนะ
วันนี้เราจะมากินทุเรียนกันแบบที่เราจะไม่ต้องใช้มีด
ใช่
แต่คือไปซื้อหนังยาง
แต่คือเราจะใช้หนังยางกันไงทุกคน
มันลำบากกว่าผ่าเองหรือเปล่าวะคุณ
ซึ่งยางในนี้มีทั้งหมด 1,000 เส้น
1,000 เส้น เอายัง
เอาไปชุบก่อนใครเริ่มก่อน
เป่ายิงฉุบทำไมวะ เอาไปก่อนเลยก็ได้เอาไปก่อนเลยผมเสียสละให้คุณก่อนเลยผมให้คุณทำหมดเลยผมนั่งดูก็ได้
หนูว่ากลัวยางขาดด้วย เพราะว่าหนามมันคมมาก
พี่ก็กลัวยังขาด หนามันคมระวังนะ กี่กะโหลกไอ้มุกนี้กี่กะโหลกเงียบมากมุกนี้นึงนะเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเอาถุงมือมอไซค์มาใส่เลยดีป่ะ ต้องช่วยกันแล้วล่ะเราว่านะ โอ้ย
เราว่ามันคมมากเลย
โอ้ยากมากเลยยางมันเล็กแวว
มึงเอาถุงมือมาใส่ดีกว่าไหม
เอาละฮะเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วว่าแบบทุเรียนหนามมันเยอะใช่ป่ะแล้วยางคือยางมันนั้นแค่นี้เองอะโอ้โหมาลูกนี่ มันก็ไม่ได้ไง
นี่ มันยืดได้แค่แบบแค่เนี้ยเนี่ย
จริงๆมันก็ได้แหละแต่แค่แบบเดี๋ยวมือเรามันจะแบบอาจจะอันตรายได้ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปอกเอาหนามออกแต่ว่าเดี๋ยวที่เราจะไม่ต้องใช้มีด
ก็เลย ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปอกเอาหนามออกแต่ว่าเดี๋ยว
ก็เลย เอาหนามออกแต่ไม่ปอกมาเลยนะ
ปอกเอาหนามออก
โอเค
อยากรู้ไง
ไปค่ะ
ดูเปล่า
ยา เราจะเอาหนามออกก่อนใช่ไหม
หั่นเลย หั่นเลยก่อนนะ
ฮะ
หั่นเลยหั่นไง
หั่นเลย ดูเหมือนง่ายเนาะ
มาทำให้ไหม
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะคุณเนี่ยมันไม่ง่าย
เดี๋ยวเปลี่ยนแผนดิเหี้ย
มึงไม่ปอกกันเหรอมึงทำขนาดนั้นนะ
ก็ว่าอยู่แหละ เอาให้มันเล็กที่สุดแล้วกัน
เราจะได้รักยางได้ไงทุกคน
ไม่ปอกไปเลยวะ หั่นลึกขนาดนั้น
ไม่เราอยากเอายางมารัดตรงแกนกลางของทุเรียนไงว่ามันจะ เป็นยังไงถ้ามัน
แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วแหละมั้ง
หลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอาหนามออกให้หมดเอาหนามออกให้หมด
นี่ก็น่าจะรัดได้แล้วนะ
ยังไม่ได้ เอาหนามออกให้หมด
เฮ้ยมึงไปเรียกหมอปลามาบ้านกู ผีเข้าปะเนี่ย หมอปลามานี่ทุบอ้วกเลยนะ
เอาหนามออกให้หมดเดี๋ยวนี้นะ เป็นไร
ทุบหลังแม่งเลยหมอปลามา
อะไร
น้ำกะทิอ่ะไม่ใช่การยาวแล้วไม่ใช่แล้ว
อะ ไหนให้ก็เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยพันไม่มีก้านแล้วอันนี้
นี่ค่ะก้านหลุดไปที่เรียบร้อย
ไอ้เนี่ยได้แล้วรัดได้แล้วแค่นี้ไม่
ไม่ได้อยากให้ลูกมันกลมๆกลึงๆอะไรอย่างเงี้ย
กลมๆกึ่งๆไม่ไปซื้อพวกลูกส้มโออ่ะ ไม่คุณเราว่า ลูกเนี้ยมันจะไม่ใช่ทุเรียนแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ อ่ะเนี่ยได้ละ
นี่นะคะทุเรียนของเรานะคะ โดยการเอาหนามออกเป็นบางช่วงบางตอนของมัน
ดูไม่จืดเลยทุเรียน เส้นที่หนึ่งเหรอ โอ้ยมัดอันนี้เลยเส้นหนึ่งนะเส้นสองนะฮะอันนี้
เดี๋ยวเราเป็นผู้ช่วยคุณดีกว่า เราจะกางให้คุณดีกว่า
A few moments later.
40
ขอพักแป๊บนึงเจ็บ โอ้40ก็แล้วคุณ
40 เส้นนะคะ
ผมว่าน่าจะใช้สัก400เส้นป่ะ
มาพนันกันว่าล่ะใครใกล้เคียงสุดคนนั้นชนะ
เท่าไหร่
ร้อยเดียวได้แล้วมั้ง
หนูว่า140
250
อันนี้อยู่ที่คนรัดด้วยนะทุกคน
วิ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 54เหรอ
เฮ้ย 54
เดี๋ยวเราจะลองเอาเบนซ์ทับทุเรียนด้วยนะ
58
เบนวีทุเรียนนะ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยยางแตก
พักก่อน
80แล้ว80แล้ว
กูว่า250มีกูว่ามี250 100ยังไม่แตกหรอกจริง100ไม่มีทาง
เอ้ยอย่า
อ๋อรอ
เฮ้ย แต่ไม่ได้เที่ยวนะให้กล้องดูให้กล้องดู
อันนี้มันสุกแล้วอ่ะทุกคน
ไม่มันเริ่มแบบนี้ไง
ไม่คือมันสุกแบบมันต้องแบบออกจากฝัก
140 174
ได้ยินเสียงปะ
174แล้ว
อุ้ย เส้นกระตุก ปังปัง เอายังอ่ะ
107พอ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้200เส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อุ้ย อุ้ยนี่คุณ
มันจะยางมันจะดีดมาใส่หน้าเราไหมอะ
ผมเนี่ยใส่ถุงมือนะแต่ก็เจ็บมากเลยนะรู้ป่าวว่าแบบยางมันเส้นเล็กไงเพราะฉะนั้นโอ๊ค ใส่ต่อทำหน้าที่
มาเชิญนั่ง
โอ๊คจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ทำไหม
ไม่ไหวแล้ว
ลองคนไหมเหนื่อยชิบหายเหนื่อยชิบ
ไม่ไหวแล้ว ฮะ
มาต่อให้หมด
หาย
เหนื่อยชิบหายด้วย
224
รู้ว่าทำไปแค่กี่เส้นเองวะ บ่นเหนื่อยแล้ว
เออ
กูทำไปตั้งกี่เส้นโอ้250แล้วทุกคน มันก็ยังไม่ระเบิด ทุกคน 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 ได้ยินเสียงปะ ตรงไหน
พี่มาอยู่ใกล้หนู
นี่เตรียมแล้วเตรียมแล้วดีเนาะ
เฮ้ย มันมีอะไรไหลออกมาด้วยอ่ะหันด้านนี้หันด้านนี้หันด้านนี้ เห็นปะ
แตกแล้ว
ระเบิด
<laughs> มันกำลังแตกแล้วอะ ระเบิดแล้วอะ มาต่อเร็วๆมา
อีก5เส้นมาให้ครบ300เลยอันนี้300เส้น ทุกคนมันระเบิดออกมาแล้วเห็นไหม
อันนี้ใครชนะผมชนะดิอันนี้เส้นเท่าไหร่300อะไร
300กว่า นี่นะคะโหระเบิดออกมา
มันไม่น่าได้เยอะขนาดนี้แล้วเพราะว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจอไหม
เฮ้ยหนามนี่ไง นี่ไงหนามตาม
ไม่ใช่มันไม่ใช่ผึ้งยังมีเหล็กในได้ไงล่ะคุณ
นี่ไงทุกคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบเห็นไหมมันตำนี่นี่ออกมาแล้ว
นี่ทุกคนนี่ นี่
ตากล้องหนีก่อน อุ้ยอยากกินอ่ะขอกิน
โอ้ยนี่ไงเลยโอ๊กนี่ไงล่ะ
แกะดีๆก็ได้
นี่ไอวีออกมาลูกไอวี
ไม่ใช่ไอวีอยู่นี่นี่ไอวีอยู่นี่
เหมือนไอวีตอนเกิด เฮ้ยโอ๊กอะไรตากล้องลองชิมนี้อร่อยเปล่า ฝีมือปอกทุเรียนครั้งแรกของนิคุ
จ้ะ เป็นไงบ้างคลิปนี้
เป็นไงบ้างไม่มีอะไรเลย
ใช้เวลารัดทั้งหมดกี่นาที
ประมาณกี่นาทีโอ๊ก
เกือบชั่วโมงป่ะ
เกือบชั่วโมงนะคะ
ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปลองรัดมะพร้าวดูบ้างลูกมะพร้าวอ่ะ
นี่นะคะก็จบสิ้นแล้วค่ะ ซื้อยางมาไหมเนี่ย
เอาละโอ๊กกินเปล่า
อืม
ทำไมอ่ะ
เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้
ไม่เละนี่นอนขดอยู่ตรงนี้เป็นทารกเลย
ไหนดูซิว่าทุเรียนอันนี้มันนิ่มไหม
ดี
เฮ้ยโอเคนะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้มันอยู่ใน ข้างในอยู่แล้วพี่เพิ่งแกะมาเมื่อกี้เพิ่งฉีกอันนี้กินได้ อร่อย
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยยังไงก็อร่อย
อืม
ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิคุหือด้วยนะฮะ ยังไงฝากด้วยนะครับผมสำหรับทุเรียนลูกนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย มันก็ไม่ช่วยนะ
บ๊ายบาย